มาดูนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ โปรแกรมประมวลผลคำนะคะ หรือโปรแกรม Microsoft Word ที่เรา รู้จักนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้องค์ประกอบของ การใช้ Microsoft Word ก่อนนะคะ นะ เราสามารถนะคะใช้ในเรื่องของการพิมพ์เอกสาร การตกแต่งเอกสารนะคะให้เป็นสัดส่วนนะคะ สร้างตารางงานนะคะ หรือ ในเรื่องของการประมวลคำนะคะ ให้มันถูกต้องนะคะได้นะคะ การจัดเก็บเอกสารก็จะเป็นสัดส่วนนะคะ มาดูองค์ประกอบของ Microsoft Word ที่เรา รู้จักกันเลยนะคะ อันนี้จะจะเป็นยกตัวอย่างของ Word สองพันสิบ นะคะ จริงๆปัจจุบันนะคะถึง ยี่สิบสอง แล้วนะคะ หรือ ยี่สิบสี่ อาจารย์ก็จะให้ดูหน้าต่างพอคร่าวๆ พอให้รู้หน้าต่างนะคะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ ส่วนที่หนึ่งที่เราเห็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของในเรื่องของการ คลิกนะคะ Exit Toolbar ตัวนี้จะเป็นเมนูด่วนที่เราสามารถที่จะตั้งได้นะคะ ให้มันปรากฏนะคะ คลิกครั้งเดียวประมวลผลแสดงผลให้เราเลยนะคะ ส่วนที่สองจะเป็นในเรื่องของ แท็บชื่อนะคะ แท็บชื่อของใบงานนะคะที่เราตั้งนะคะ หากเราตั้งชื่องานก็จะปรากฏตรงด้านบนนะคะ ส่วนที่สามจะเป็นในเรื่องของเมนูนะคะ แท็บเมนูคำสั่งนะคะ ฟังก์ชันต่างๆที่เราต้องการที่จะใช้งานนะคะ ก็จะมีหน้าแรกก็จะเกี่ยวกับเอกสารและฟอนต์นะคะ เป็นฟอนต์นะคะที่เราเลือกลักษณะตัวอักษรการตกแต่งตัวอักษรปรับแต่งหน้านะคะ อันที่สองก็เป็นในเรื่องของ insert หรือแทรกนะคะ ก็จะสามารถนำ ข้อมูลภายนอกเข้ามาแทรกในใบงานเราได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวเค้าโครงก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ การปรับแต่งหน้ากระดาษนะคะ ให้มัน สามารถเป็นแนวตั้งแนวนอนหรือ ขนาดหน้าบรรทัดกั้นหน้ากั้นหลังอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ ตัวตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ ออกแบบส่วนที่สามเนาะ ส่วนที่สี่ก็จะเป็น ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้าหน้าต่างที่ชัดเจนเลยแล้วกัน นะคะ ตัวเดี๋ยวเปิดโปรแกรมปัจจุบันให้ดูจะได้ไม่งง อ่า อ่าก็จะเป็นในเรื่องของการอ้างอิงนะคะ ตัวคำสั่งเมนูอ้างอิงก็จะเป็นในเรื่องของการเราสามารถที่จะ อ้างอิงเชิงข้อมูลนะคะ หรือการ แทรกข้อมูลที่มันถูกต้องเป็นฟอนต์ที่เราตัวนี้จะสามารถตรวจสอบคำไวยากรณ์ที่ถูกต้องเราพิมพ์ผิดไหมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราสามารถแทรกนะคะ ข้อมูลที่มันเกี่ยวข้องได้นะคะ ต่อไปการส่งจดหมายก็คือเป็นลักษณะของการ สั่งใช้คำสั่งส่งจดหมายรันข้อมูลนะคะ ในลักษณะที่เป็น พิมพ์ส่งเอกสารนะคะเป็นร้อยๆฉบับพันๆฉบับเนี่ยเราสามารถที่จะ นำมาเชื่อมโยงนะคะกับตัวโปรแกรมข้อมูลภายนอกนะคะ Excel ที่เรามีรายชื่ออยู่แล้ว หรือการสร้างจดหมายเวียนนั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของรีวิวนะคะรีวิวก็ การตรวจทานต่างๆคำสะกดนะคะหรือใช้คำแปลนะคะเป็นต้นนะคะการ ซ่อนคำนะคะมุมมองก็คือ เหมือนการตรวจทานการดูก่อนเช็คข้อมูลลักษณะของใบงานที่เราสร้างนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการใช้หากใครยังไม่ใช้งานไม่เป็นนะคะเราก็สามารถที่จะเข้าไป ขอ คำแนะนำนะคะจากโปรแกรมนี้ได้ท้ายสุดก็จะเป็นในเรื่องของการ อโรบานะคะก็คือการตรวจสอบงานการสามารถส่งงานออกไปเมลภายนอกได้นะคะหรือการจัด เก็บงานนะคะเป็นลักษณะของเป็น พี ดี เอฟ หรือส่งเป็น ทำได้หมดนะคะตัวนี้เป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะจะมีแถบการค้นหาข้อมูลภายนอกเข้ามาเชื่อมโยงได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราสามารถนะคะ ทำอะไรได้บ้างนะคะตัวคำสั่งการตั้งค่าต่างๆเนี่ย นะคะหาก ของเรายังไม่มีไม้บรรทัดปรากฏเราสามารถไปที่แท็บมุมมองตั้งค่าแล้วก็ ตั้งค่าในเรื่องของการใช้งานนะคะให้ปรากฏไม้บรรทัดได้นะคะ ในเรื่องของการ พิมพ์เอกสาร นะคะ เราสามารถนะคะ เลือกนะคะคำสั่งตัวอักษรนะคะฟอนต์เลือกฟอนต์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ขนาดของฟอนต์นะคะ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะยกตัวอย่าง นะคะแล้วก็จัดกึ่งกลางตรงนี้นะคะชิดขอบขวาขอบซ้ายนะคะกระจายข้อความนะคะลองพิมพ์ดูนะคะ อันนี้เป็นต้นนะคะ อ่าตัวอย่างนะคะ การตั้งค่าเค้าโครงหน้ากระดาษนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ อาสามารถคลิกเข้าไปที่เค้าโครงนะคะหรือ ขนาดนะคะ นะคะตรงนี้สามารถขนาดกระดาษเพิ่มเติมได้นะคะเราก็ ปรับแก้นะคะตามอัตราส่วนความกว้างความยาวที่เราต้องการนะคะหรือคลิกตรงมุมมุมตรงนี้ค่ะ เป็นทางลัดได้นะคะในการตั้งค่าซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่นะคะตามต้องการนะคะ การแทรกนะคะก็เหมือนกันนะคะก็กดเมนูแทรกหรือ insert นะคะเลือกที่จะแทรกคำสั่งหรือรูปภาพนะคะภายนอกในเครื่อง ทำได้หมดนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ทีนี้นะคะในส่วนของใบงานนะคะอาจารย์ก็จะให้พิมพ์นะคะ พิมพ์เอกสารคำสั่งนะคะในเรื่องของคำสั่ง หนังสือราชการนะคะจะต้องพิมพ์ส่งเป็นรายบุคคลนะคะ อันนี้คือตัวอย่างการใช้นะคะ วิธีการบันทึกนะคะ กดไปที่ไฟล์นะคะ บันทึกเป็นนะคะ เราก็ไปเลือกนะคะโฟลเดอร์งานที่เราต้องการที่จะจัดเก็บนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเลือกการจัดเก็บข้อมูลนะคะใน ไดดีนะคะ ชื่องานชื่อโฟลเดอร์ที่เราตั้งเมื่อสักครู่นะคะ เราก็ตั้งชื่องาน นะคะ ตั้งชื่องาน กดบันทึกนะคะ ถ้าวิธีการบันทึกเป็นแบบบล็อกไม่ให้เคลื่อนไหวแก้ไขนะคะ ก็สามารถที่ไปบันทึก นะคะ แล้วก็ ชื่องานนะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้นามสกุลในการบันทึกเป็น พี ดี เอฟ นะคะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะงานที่เราจะให้นะคะ เราก็จะให้พิมพ์เอกสารนะคะ คำในหนังสือราชการภายนอกนะคะ เดี๋ยวก็ให้ลองพิมพ์ดูนะคะ เราสามารถเทียบนะคะ อัตราส่วนของการพิมพ์เอกสารได้นะคะ ตามระเบียบนะคะ สารบัญนะคะ ที่เดี๋ยวอาจารย์ให้ตัวอย่างนะคะ